เอ้ยลืมเลย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Minecraft นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์นะ โหมด hard ด้วย ไม่มีใครเชื่อแต่ผม ผมเชื่อเลย พูดอย่างนี้มันไม่แปลกเกินไปหน่อยไหมเนี่ย แล้วช่างมันเถอะ ก็ดีละที่ผมพูดอ่ะ ดูกับผมไม่พูดกัน เฮ้ยคลิปแรกๆอ่ะผมไม่ได้พูด เออผมไม่เอาขวาน ขวานไม่ทุบเลย ก็อย่างไรๆก็เจอกรวดละ จะทำพวกเอ่อคามิกิ ดีไหม อืม ราชิเมนแน่นอน ไม่ได้สองนะ เป็น แค่กดความเร็วมาก เออว่าแต่ผมเล่นอะไรอยู่ ต้องการ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็สีอะไรด้วยผมชอบสีดำ เป็นปลาหมึกก็ได้นะสีดำอ่ะ จะได้เท่เลยก็ได้ เอ้ยอันนี้ไปโอมดอกไม้ คือเริ่มคลิปมาผมอาจจะปัญญาอ่อนหน่อยนะ พอดีด้วยความที่เออ เป็น Minecraft เวอร์ชันที่ผม อาจจะเวอร์ชันเก่านั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมก็เลยอาจจะปัญญาอ่อนนิดหนึ่ง นี่ทุกคน ดูความสามารถ เทพบินสิ่งนี้ได้แล้ว ได้เหรอ อืมผมไม่เจอ ไม่ใช่มาเถอะ ตอนนี้มันไม่ค่อยค่อยมีต้นไม้ ต้นไม้เยอะทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยได้ตัด เพราะเพราะ มันไม่เป็นไรเพื่อน โอ้ผมเจอ ที่คนมาไม่เรา ทำละ ทำผิดนิดหน่อย มันต้องทำผิดนิดหน่อย เกมแทบระเบิด อย่างเช่นเอ่อ มีหนึ่งบล็อกลอยฟ้า ทำให้ผมเชื่อเป็น เป็นวันบล็อก บล็อกวันบล็อกหานี้เรื่อง เพราะฉะนั้นสมมติผมเป็นผู้เล่นใหม่แล้วผมเชื่อมันเป็นวันบล็อก แล้วผมอ่ะ ไปไปดูที่นั่น นั่นแล้วผมลองขุดที่พื้นดู แล้วผมก็ตกตาย ผมไม่ได้บอกจะตายครับไม่ มันไม่ได้มันอยากจะตาย เนี่ยออกมาแป๊บเดียว ไม่จำชื่อไบโอมนี้ไม่ได้แต่ทางนี้มี ดอกทานตะวันอยู่นี้ เพราะว่าผมคิดถูก ถูกแล้วไบโอมนี้ นี่ไงดอกทานตะวันเยอะขนาดนี้ใช่แน่นอน ผมพลาดตัวนี้ไปได้ อีกตัวนึง แกไม่รอดแน่นะ หัวด้วย อืมถามว่า ตรงไหนใช่ไหนนี้ผมจะสร้างบ้านตอนไหน ทุกคนฟังผมให้ดีๆนะ ตอน อี พี เท่าไหร่สัก แบบ อี พี เท่าไหร่ ผมอาจจะมาที่นี่ ผมได้เสียงซอมบี้ โอ้โหแม่มด น้ำเลือกเอาลง ที่น้ำนั้นนะผมยังไม่มีเอ่อหินเลย เพราะสาเหตุแรกเลย ผมเล่นอยู่ เอ่อ รอสักครู่หนึ่งนะ ทุกคนผมไม่เจอถ้ำถ้ำเชื่อมต่อกับถ้ำผมเจอเมื่อกี้เลย อืมแต่ก่อนอื่นเลย แต่เห็นอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ คลิปนี้ผมน่าจะทำแค่ประมาณ สิบห้านาที ความมืดไม่เย็น มันเริ่มมืดแล้วนะ ขอน้ำเตียงครับ เออ ผมจะเพื่ออะไรวะ ผมจะทำที่นี่เป็นว่าบ้านเหรอวะ แต่ก็ช่างเถอะ ทำเป็นที่พักชั่วคราว ทุกคนอาจจะเห็นคนอื่นเล่นนะคะแบบสามสิบกว่านาที ส่วนผมเหรอ ลงแค่ประมาณสิบนาทีไม่ค่อยถึงห้านาที เพราะ แต่ผมจะลงคลิปไม่ได้ ผมลงคลิปได้แค่ เอ่อ ถึงสิบห้านาทีคนที่ เอ่อ ในโทรศัพท์เปล่าวะหรือไม่ได้เติม เออช่างมันเถอะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ เพื่อนผมบอกอย่างนี้ เพื่อน เอ่อ แถมผมเล่นในโหมด hardcore ไม่ได้ด้วย เพราะว่า โอ้เดี๋ยว เล่นในมือถือ เล่นในมือถือเล่นในโหมด hardcore ไม่ได้ครับ อ้าว ไม่ เออ ขอต่อ อี พี นี้อย่างสวยงามด้วยการมี เอ่อ อะไรดี อะไรคิดอยู่ โอ้ย จมูกตัน แล้วพูดไม่ค่อยออก แล้วก็มีอุปกรณ์หยิบ ทั้งหมดครบเซต แต่ไม่ครบเซตแบบพวกรวมรวมพวกจับกับพวก พวกนะ ตอนนี้ ผมน่ะ ก็ได้มีอุปกรณ์อยู่แล้ว ของผมเต็มไว้จัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ ไปลงตอนเออ ประมาณ ตอนนี้ผมทำ อี พี อี พี นี้เสร็จละ